ดีใจมากครับที่ทุกๆคนยังคงแบบคิดถึงพวกเราซีรีส์เรื่องนี้ถอดแบบออกมาจากคริสสิงโตเลย รักไหมครับ
รักก็ได้ครับ
อะไรแบบนี้
หรอด้วยคำว่าก็ได้ไงมันก็ได้
รักก็ได้ครับมันก็ดูอ้อนไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มืดไปหมดเลย โอเค
สำหรับซีรีส์นี้วันนี้เราจะได้ดูกันแล้วทั้งคู่รู้สึกยังไงกันบ้าง
ตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นนะตอนนี้ตื่นเต้นละ
ตื่นเต้นแล้วแล้วก็เมื่อกี้เจอพี่แบ็คออฟครับที่เป็นคนคอยดูการผลิตของซีรีส์เรื่องนี้เขาก็บอกว่าหลายๆคนบางคนผู้ใหญ่เขาก็ดู EP แรกกันแล้วเขาก็ happy ฟังแค่นี้เราก็สบายใจไปหนึ่งเปลาะ
สบายใจสบายใจ
สบายใจไปหนึ่งเปลาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะมาดู EP แรกพร้อมๆกับแฟนๆเลยวันนี้ใช่ครับ
ซึ่งบอกว่าวันนี้โซเอาด้วยบัตรใช่ไหม
ครับโอ้ย38,000กว่าใบอะครับก็ดีใจมากที่
เอา นี่ยาวไปถึงนู่น
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเกินไปใช่ไหม
เราอยู่ฮอไหนอะ
ครับไม่ถึงก็ดีใจมากครับที่ทุกๆคนยังคงแบบคิดถึงพวกเราแล้วก็อยากมาดู EP แรกไปพร้อมๆกับพวกเราครับแล้วก็ยิงถามแฟนๆบางคนเขาก็เป็นทีมหน้าจอด้วยเพราะว่าไม่สะดวกมาในวันนี้ก็ทีมหน้าจอก็ฝากด้วยครับใช่ครับ
ใช่ ก็ยังไงก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยละกันครับที่มาดู
อืม
EP แรกกับพวกเราในวันนี้แล้วก็ทั้งที่ดูอยู่ทางทีมหน้าจอขอบคุณนะครับที่
ใช่ครับ
คอยติดตามแล้วก็ดูแลพวกเรามาโดยตลอด
ครับ
พูดถึงซีรีส์หน่อยเรื่องราวจะเป็นยังไงในเรื่องนี้แล้วก็ใครรับบทอะไรยังไงบ้างครับ
ผมรับบทเป็นปัตตภีฮะเป็นนักข่าวฮะพี่ๆมีอะไรอยากจะสอนผมไหมฮะ ครับ
ไม่สอนแล้ว
อ๋อปิดกล้องแล้วเนาะ
ปิดกล้องไปแล้วปิดกล้องไปแล้วปิดกล้องไปแล้ว
ครับผมก็ปัตตภีครับรับบทก็ในเรื่องเป็นนักข่าวใช่ครับเป็นนักข่าว
ผมก็เป็นตามตะวันครับรับบทเป็นตามตะวันก็เป็นโปรดิวเซอร์ครับ ในรายการก็คือเป็นโปรดิวเซอร์รายการข่าว
ครับ
ก็ เป็นแฟนเก่ากันมาเหมือนกับคบกันมาตั้งแต่สมัยมหาลัย
สมัยเรียนแหละ
สมัยเรียนใช่แล้วก็
สมัยเรียน
จนกระทั่งมาทำงานด้วยกันแล้วก็มีโอกาสได้ต้องเลิกกันไป
อืม อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมีเหตุการณ์ทำให้ตัวตามตะวันเนี่ยกลับมาทำงานร่วมกับปฐพีอีกครั้ง
ครับ
ในฐานะแฟนเก่า
อืม
ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาหลังจากนั้น
ใช่มันก็จะเล่าว่าแฟนเก่าที่เคยรักกันมากๆเลิกกันไปในแบบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องกลับมาเจอกันต้องกลับมาทำงานด้วยกันอีกเรื่องราวความรักจะเป็นยังไงเขาจะสามารถทำงานด้วยกันได้ไหมอะไรแบบนี้ครับ
แล้วอย่างอยาก spoil ได้ไหมว่า EP แรกที่เราจะได้ดูเนี่ยหรือแฟนๆได้ดูพร้อมกันเนี่ยมันจะเป็นประมาณ
ก็ EP แรกมาก็เจอผมเลยครับ
ใช่เจอผมด้วยครับ
<laughs> ไม่ก็
ก็
มันก็ฉะกันแหละตั้งแต่ EP แรกแหละ
คือมันก็แยกกันไปตั้งแต่ต้น EP แล้วแหละแล้วก็ใน EP 1ก็จะบอกเลยแหละว่ากลับมาเจอกันปุ๊บมันเป็นยังไง หลังจากที่เราเลิกลากันไปอะไรเงี้ยครับคือมันแตกต่างจากตอนสมัยโซตัสเราเนอะ
ใช่
โซตัสเนี่ยความรักค่อยๆก่อตัวจากศูนย์เลย
จากศูนย์
จากที่แบบเห็นหน้าค่าตากันในมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยครับแต่
อันนี้ติดลบ
อันเนี้ยคือเริ่มต้นมาเนี่ยเราเคยรักกันมาก่อนหน้านั้นแหละ
ครับ
แล้วก็เลิกกัน ด้วยเหตุผลต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับก็ EP แรกก็จะ ฟาดกันอยู่ประมาณหนึ่งต้องรอดูครับว่ามันจะเป็นยังไงใช่
พอเลิกกันไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืม
กลับไปเริ่มจากศูนย์ใหม่มันเริ่มใหม่จากติดลบเลยอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้มาพูดถึง part ของเราสองคนบ้างเราไม่ได้เจอกันในซีรีส์นี้ กี่ปีแล้วครับ
ในซีรีส์
กี่ปีนะ8 ปี
<laughs>
ครับผม ใช่มันนานไงมันนาน
ชอบการหันไปหาพายกระซิบ
ครับผม
แบบปีที่ไม่ได้เจอกันพอมาร่วมงานกันแล้วมันเป็นยังไงบ้างเบื้องหลังเล่าเบื้องหลังให้เราฟังหน่อย
ครับ อิ่มมากครับ
อย่าเอ๊ะ
ตัวก็อิ่มมากเลย อะไรนะฮะ อันนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
inner เราอยู่โหยแต่ร่างกายเราอิ่ม
ครับ ก็ยังรู้สึก สบายใจทุกครั้งครับแล้วก็สนุกกับบรรยากาศเดิมๆด้วยครับเพราะว่าเราก็ได้พี่ฤทธิ์ เป็นผู้กำกับซึ่งเขาก็เป็นผู้กำกับจากโซตัสมาทั้งทีมกล้องทุกๆคนก็เห็นหน้าค่าตาคุ้นเคยกันอยู่แล้วมันก็ทำให้บรรยากาศการถ่ายทำมันสนุกเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
มันเหมือนการ reunion แบบนึงเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะในซีรีส์เขาบอกว่าแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วเรามาเจอกันนั้นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม
ก็อย่างที่บอกก็เป็นความอวบอิ่มของพวกเรา ที่เพิ่มขึ้นตามตัวเลขในทุกๆปี
ไม่ต้องมาทำรูปเทียบนะครับทุกคน ไม่ต้องรูปเทียบตั้งแต่8ปีแล้วยันวันนี้ไม่ต้องเทียบนะครับ
ครับ ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่ง ส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมเพราะว่า ไม่ได้เจอกันในการทำงานแต่ก็ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆพูดคุยกันอยู่ตลอดไม่ว่าจะเล่นเกมหรือใช้ชีวิตข้างนอกเราก็เพื่อนกลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็ เหมือนเดิมนะ
เพิ่มขึ้นอย่างเดียวคือประสบการณ์เราสองคนครับ
ครับแต่เป็นประสบการณ์เรื่องอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการทำงาน
ไม่เกี่ยว
ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับการแสดง
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ครับผมไม่ก็ประสบการณ์โดย overall แหละใช่ครับ
ด้วย
อืม
มันมีความสุขเพิ่มขึ้นไหมแบบด้วยความแบบเฮ้ยเราไม่ได้เจอกันนานแล้วเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ช่วงคิวแรกๆก็แอบ แปลกใหม่ดีเหมือนกันเพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าเราไม่ได้ part อยู่ใน part แบบออกกองด้วยกันอะนานมาก8ปีอะไรเงี้ยที่ไม่ได้ออกกองด้วยกัน
อืม ครับ ส่วนใหญ่เป็นออกเกม ใช่ออกกองไม่ค่อยเลยนาน
เล่นเกม
หัวร้อนไปหมด
มากใช่ อืม
เล่นเกมด้วยกันเรื่อยๆครับ
ครับ
แต่ว่าก็กลับมาออกกองด้วยกันคิวแรกๆอ่ะรู้สึก แอบแบบ แปลกใหม่ดีเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ออกกองด้วยกันนานแต่
มันก็ต้องมีช่วงปรับจูนกันอยู่บ้างแต่ว่ามันค่อนข้างเร็วมากครับไม่ได้ใช้เวลานานมากในการจูนเลย
จริง
ครับผม
แล้วอย่างพี่สิงห์เห็นอะไรในความเปลี่ยนแปลงของพี่คริสของเราบ้าง ตั้งแต่มาเจอกันในเรื่องนี้
เขา ดีไซน์เองมากขึ้น เหมือนแบบพอคุ้นเคยกันดีเป็นผมเป็นพี่ฤทธิ์เป็นทีมงานทุกคนที่เราคุ้นเคยกันดีก็เริ่ม แล้วด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรเงี้ยบางซีนอ่ะเราก็จะแบบใส่ improvise บางอย่างหรือว่ามีข้อเสนอแนะบางอย่างให้กับพี่ฤทธิ์แล้วก็แบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าเฮ้ยซีนนี้เราเล่นแบบนี้ดีไหมหรือว่าเราเล่นแบบไหนดีให้มันออกมาเป็น character ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
ครับคิดเองเหรอครับตัวพี่สิงห์เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกมากเหมือนทุกครั้งอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอมาเจอกันรอบนี้ด้วยแบบ บรรยากาศมันกันเองมากจนผู้กำกับเขาปล่อย มันเลยทำให้แบบเรานึกอยากจะเล่นอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นกันอย่างนี้เฮ้ยคิดเดี๋ยวเอาอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่ามันทำงานกึ่งไม่ทำงานนะครับเหมือนมาเล่นกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกดีครับแล้วก็ด้วยความที่เราทำความเข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นว่าซีรีส์เรื่องนี้ถอดแบบออกมาจากคริสสิงโตเลยเพราะฉะนั้นมันก็ง่ายมากกับการที่เราจะแบบ อยากจะเล่นแบบนั้นอยากจะเล่นแบบนี้แล้วพี่ลิเขาใจดีมากครับเขาก็เปิดรับทุกอย่างเลยครับก็เลย บรรยากาศในกองมันสนุกขึ้นเยอะมากเลยนะมากกว่าแบบตอนสมัยโซตัสเยอะเลยครับ
จนผ่านไปสักพักหนึ่งเราเริ่มต้องถามแล้วว่า พี่คัดยังอ่ะ พี่คัดยังเนี่ยปล่อยค่อนข้างนานเหมือนกัน
เขาจะปล่อยเลยใช่ไม่รู้ว่าอันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
โอเคทีนี้กลับมาถึงที่งานวันนี้หน่อย
ครับ
วันนี้เรามีโชว์อะไรพิเศษของเราคู่กันบ้างที่จะให้แฟนๆได้ชมกัน
ก็เดี๋ยวพี่สิงห์จะโรยตัวลงมานะครับเป็นสลิงร้องไปด้วยแล้วก็ห้อย
สลิง ราว
หอนี้ไม่
ไม่มีคาน
ปุ๊บ ไม่มีคานให้โหนสลิง
<laughs> มีเพลงแน่นอนอยู่แล้วใช่ครับเพลงของเราเพิ่งปล่อยไป
ใช่ครับก็เป็นเพลง รักก็ได้นะครับผมของประกอบซีรีส์ครับผมแล้วก็เพิ่งปล่อยวันนี้เลย
แล้วก็ได้ อืม
teaser แล้วก็จะปล่อยหลังจาก EP แรกเนี่ยก็คือเพลงของคริสครับผม
ใช่
แสดงว่าแฟนๆที่มาชมในวันนี้ก็คือจะได้ฟังสดๆครั้งแรกที่แรกในโลกเลย
ใช่ ใช่ครับคือก่อนร้องเพลงนี้มันก็จะต้องถามก่อนว่ารักไหม
ครั้งแรกที่แรก
ก็จะตอบว่า
รักก็ได้
รักไหม
รักก็ได้
มันต้องรักสิ
ต้องเราก็ได้
ไม่ลองแบบเป็นน้ำเสียงที่เดี๋ยวจะบีบนะครับคุณสิงโตครับ
ได้ครับได้ครับ
เป็นน้ำเสียงที่รู้สึกอินแล้วก็เต็มใจที่อยากจะบอกมากๆรักไหมครับ
รักก็ได้ครับ
อะไรแบบนี้
หรอด้วยคำว่าก็ได้นะมันก็ได้
รักก็ได้ครับมันก็ดูอ้อนไงใช่ไหม ใช่ครับแล้วก็เพิ่งมีปล่อย teaser trailer ของเพลงของคริสก่อนซึ่งก็คือก่อนนะ
เอ๊ะ
แกะกันดีๆ
เอ๊ะ
แกะกันดีๆครับผมก็ชื่อเพลงแก้ข่าวเดี๋ยวก็รอฟังพร้อมกันเหมือนกันครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ใช่
อ้าว
เดี๋ยวถ้าพูดอะไรไปกลัวต้องไปแก้ข่าวทีหลัง
คือแก้ข่าวตรงนี้
ใช่ก็เลย
เดี๋ ยวจะไม่ใช่เพลงแล้วที่แก้ข่าว
ใช่เป็นเราต้องไปเริ่มแก้บ้างแล้วครับผม
ก็ รอติดตามกันแล้วกันครับผมทีมหน้าจอก็น่าจะได้เห็นในซีรีส์แต่ว่าทีมที่มาเจอกับพวกเราในวันนี้ก็
ครับ ครับ
อาจจะได้เห็นอะไรความพิเศษเล็กๆน้อยๆจากพวกเราเหมือนกัน
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรกิจกรรมสนุกๆให้ทำร่วมกันกับแฟนๆที่มาในวันนี้ด้วยครับก็รอติดตามได้ครับ
โอเค
ครับ
เคมี
อืม
เคมีแฟนเก่า
เอาจริงผมกลับรู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยผมต้องถามแฟนๆมากกว่านะ
ใช่
เพราะว่ามันก็อยู่กันแบบนี้มาจนเราไม่รู้เลยว่าไอการอยู่กันแบบนี้มันเรียกว่าอะไรอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องแบบให้แฟนๆอ่ะบอกเรามากกว่าว่าไอเคมีเคใจเหรอ
เคมี
มันเรียกว่าอะไรมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
เรียนรู้มันจะเป็นแบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
อืม
ไม่ได้เดี๋ยว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ผมขอโทษ ผมขอโทษที่ผมร้อง
แป๊บนึง พี่ฮอปอะครับ ผมว่าพี่ฮอปนะ ผมว่าก็มีให้ฮอปทั้งเรื่อง ใช
มี่เรื่อยๆ ก็ใกล้ชิด เหมือนหลอกถามให้เราหลุด spoil อ่ะ ซึ่งอดทนอีกนิดนึงก็จะได้ดูพร้อมกันแล้ว
ผมว่าต้องถามทุกคนก่อนดีกว่าว่าฮอปในยุคสมัยนี้ฮอปกับซีนแบบไหนเหรอ
ใช่บางคนก็ชอบซีนที่แบบดูไม่มีอะไรเลยแค่
เอ
dialogue เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบ
อ ก็ฮอปแล้ว แต่บางคนแบบหื่นหน่อย นึกออกป่ะครับ
ผู้ใหญ่หน่อยดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ย
ผู้ใหญ่หน่อย เขาหิวโหยเขาก็อาจจะแบบอยากฮอปกับซีนแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่าโซตัสเดอะซีรีส์เรามีจูบแค่2ครั้งในยุคสมัยนั้นเลย ตอนนี้ก็อยากได้แบบไหนล่ะครับ
ไม่ก็โตขึ้นนะ
EP ละ2 ครั้งเลยเหรอ จบ EP สุดท้ายเป็นปากเปื่อยเลยนะ
เอาง่ายๆในซีรีส์อายุ27แล้วเราก็ทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็มันก็โตในระดับหนึ่งแล้ว
ครับ ใช
เป็นแฟน่เก่ากันด้วยอะไรเงี้ย เอ๊ะ
เคยมีแฟนเก่าไหมครับพี่
มีแฟนคนเดียวเลย
อ๋อครับ
อันนี้ตอบไม่เคยมีแฟนอันนี้มีแฟนคนเดียวก็เลยมีแฟนเก่า
อุ้ย คนเดียวอันนี้คือแบบ ทั้งขิงและขิงเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
แล้วไปยืนข้างๆกัน
มีน้อยมีน้อย
ใช่ครับ
โอเคอยากให้ทั้งคู่ขอให้สามคำกับซีรีส์ของเราหน่อยทีละคนเอาที่สิ่งก่อนเลยแล้วกัน สามคำนิยามสาม
เปลี่ยนแปลงบ่อย ผมหนึ่งเอาไปก่อนละเอาไปก่อนละ
เหยินและฮอป โอเคครบไหมโอเคครบ
ครบ
ได้เลยอ่ะสุดท้ายให้ทั้งคู่ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าจะติดตามชมได้วันไหนและ
ครับ
on air ที่ไหน
ครับ
ครับผมก็พวกเราสองคนนะครับขอฝากซีรีส์เรื่องเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The X Morning ด้วยนะครับผมก็สามารถรับชมได้ทาง
The X Morning ครับ เจม25ครับทุกวันพฤหัส สองทุ่มครึ่งครับซึ่งถ้าดูไม่ทันก็ดูได้ทางวิว สี่ทุ่มครึ่งครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Insert ของช่องวันกล้องที่มีไฟนะคะ
อืม
เด็กๆโบกไม้โบกมือได้วิดีโอนะ เดี๋ยวภาพนิ่ง